อ่ะสวัสดีครับนะ กลับมาแล้ว รอบนี้ก็ไปไม่นานครับไปแค่อาทิตย์เดียวเพราะว่าติดกลับไปจัดการเรื่องวีซ่าพำนักถาวร จะได้ให้มันจบๆสักทีแล้วก็ผมกำลังจะเปลี่ยน จากวีซ่าพำนักถาวรไปเป็นย้ายไปเป็นสัญชาติญี่ปุ่นเลยจะได้ ง่ายด้วยจากหลายๆเรื่องซึ่งเราไม่ขอพูดถึงดีกว่านะครับเราอย่างที่บอกไว้ที่แปะไว้ในโหมดชุมชนก็ คลิปนี้จะมาคุยกันเรื่อง หิ้วรอกหิ้วคัน อย่างแรกเลยการหิ้วรอกหิ้วคันเนี่ยครับนะอย่างช่วงนี้เรทค่าเงินเยนญี่ปุ่นเขาอ่อนค่ามากๆล่าสุดก็ตกไปอยู่ที่ 0.23 ก็100 เยนก็23 บาทไทย ก่อนหน้านี้ก็ 0424 แต่ อุปกรณ์ตกปลาบางส่วนนะครับมันมีการปรับราคาขึ้น ผมพูดจริงๆเลยมีการปรับราคาขึ้นก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูที่มุมซ้ายมือนะครับอย่างDaiwa Steez A2 อย่างเงี้ยจาก 47,000 เยนปรับขึ้นมาเป็น 50,000 กว่าเยนก็คือขึ้นมาประมาณ 3,000 เยนบางร้านก็ไม่ปรับขึ้นแต่ของก็ไม่มีก็ต้องขอบคุณนะทุกท่านที่ฝากหิ้วแล้วก็เข้าใจตรงนี้นะครับผมพูดกันตรงๆเลยนะ หิ้วรอกตัวนึงเนี่ยผมได้ประมาณ 1,000 กว่าบาท นะหลายท่านอาจจะคิดว่าหูไม่เต้นยังคิดค่าหิ้วอีกเหรอคือการไปหิ้วครับนะผมกล้าพูดว่าผมคิดค่าหิ้วไม่แพง ไม่แพงจริงนะเพราะผมไม่ใช่พ่อค้าผมถือว่าผมฝากหิ้วด้วยคือผมว่างก็ไปดูนะอาจจะได้ของบ้างไม่ได้ของบ้างก็อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนรอบนี้หิ้วอะไรกลับมาบ้างแล้วแต่ละตัวสภาพเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสอง ก็มาดูกันส่วนที่เป็นของผมเองเนี่ยตอนนี้ก็คือเอากลับมาก็คือจะเป็นตัวนี้ SLS DC XT อันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นราคาให้ ราคาที่ญี่ปุ่นตัวนี้ ผมรับหิ้วได้อยู่ที่ 6,800 บาท 6,800 บาทครับพูดจริงๆครับเป็นรอกมือหนึ่งนะครับไม่ใช่รอกมือสองเป็นรอกมือหนึ่ง หิ้วให้ได้ในราคา 6,800 บาทแต่ตอนนี้คือ ที่กำลังอัดคลิปเนี่ยผมนั่งอยู่ที่ไทยแล้วของมือหนึ่งจริงครับนะไม่ได้ล้อเล่น ที่ไทยอยู่ประมาณ 8,500 8,600 หรืออาจจะ 8,900 แล้วแต่ร้านเลยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวก็รู้ครับว่าฤทธิ์เดชเขาขนาดไหน ผมพูดตรงๆนะที่ไม่ได้ฝากหิ้วอ่ะเสียดายทีหลังผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะ เอาแบบคร่าวๆก่อนเดี๋ยวมีคลิปรีวิวเขาเต็มๆเปรียบเทียบกับนี่เลยครับ พี่ใหญ่ Antares DC MD XG 2023 spool เขาเป็น MGL 3 นะครับ IDC 5 ตัวเดียวกับ Scorpion แต่ตีเหยื่อเบาดีกว่า Scorpion เพราะว่า Scorpion เขาเป็น spool MGL เฉยๆ ตัวนี้ spool เป็น MGL 3 มี micro module มี X Chip ทุกอย่างแทบจะเหมือนพี่ใหญ่เลยครับขาดแค่ Silent June นอกนั้นก็คือแทบจะยกภายในของพี่ใหญ่มาเต็มๆเลยเบรก 5.5 กิโลอาจจะน้อยกว่าพี่ใหญ่แต่ มากกว่าพี่ใหญ่ DC 21 แน่นอนครับพี่ใหญ่ DC 21 นี่เบรก 5 กิโลนี่เขา 5.5 โล และที่สำคัญคือเบรกไม่ไหลแน่นอนครับ ตับตับ แน่นๆเลยตัดปัญหาเรื่อง เบรกไหล คืออยากทำรีวิวนานแล้วตัวนี้แต่ก็คือ เดี๋ยวรอมาเปรียบเทียบกับพี่ใหญ่จะได้เห็นว่าเขาเป็นตัวเล็กๆที่ฤทธิ์เดชโคตรเยอะเลย อันนี้ได้มือสองมาเป็นซินเลียนซึ่งเดิมๆเนี่ยเขา ติดกับแขน SLP 10 ปีมาซึ่งตอนนี้ผมถอดไปใส่ IMZ แล้ว หยิบ IMZ ให้ดูก่อนก็ได้ แขนเดิมๆของซินเลียนตัวเนี้ยมันคือตัวนี้ครับ ผมซื้อมือสองซินเลียนตัวเนี้ยเพื่อเอาแขนกับเอา Star Drag เอา knob แล้วก็ตัวปรับค้อนเอามาใส่ IMZ ส่วนของ IMZ ผมก็เอาไปใส่กับซินเลียนเรียบร้อยแล้ว RCS 95 เท่ากัน กับ knob คุ้มตัวเนี้ย คือไม่อยากบอกราคาเลยมันได้มาแค่ ตีสัก 6,000 แล้วกันครับจริงๆมันก็ประมาณ 5,000 กว่าบาท แค่ค่าแขนกับค่า Star Drag ก็คุ้มแล้วครับ แล้วส่วนสภาพก็ กิ๊บกิ๊บครับ มีริ้วรอยบ้างไม่ซีเรียสผมเอามาไว้ test คัน เคยมีมาตัวหนึ่งแล้วก็มีน้าเขาจีบไปเราก็ปล่อยออกไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยหาตัวใหม่เข้ามาแล้วแจ็คพอตมากไปเจอตัวที่เขาไม่มีกล่องแต่ได้ซองสตีทของแท้มาแทนคุ้ม คุ้มเกินคุ้ม ไปดูกันอีกเรื่อยๆส่วนรอกที่เป็นผมของผมหิ้วมาเองเนี่ยเดี๋ยวทำคลิปรีวิวแยกนะครับ ผมรู้ว่าน้ารอกันอยู่แล้วถ้าจะหาอะไรสักตัวหนึ่งของ ค่ายใหญ่ๆมาชนกับ IMZ ก็ต้อง พี่เขาเนี่ยแหละครับ Antares DC MD XG ตัวนี้ก็มือหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นราคาให้ตัวเนี้ย ผมซื้อราคาผมซื้อนะไม่ได้เป็นราคาที่ฝากหิ้วนะครับผมซื้ออยู่ที่ 16,800 บาท 16,800 บาทครับน้าฟังไม่ผิด ถ้าหิ้วเนี่ยผมรับหิ้วที่ 18,000 แต่ก็ไม่มีนะไหนๆฝากหิ้วมานะผมก็เอาของผมมาเองเพราะว่า ยังไงก็กะว่าเอาเขามาทำคลิปรีวิวอยู่แล้ว ตัวนี้ ALC BF7 มือสองครับ ครบ สภาพดีเป็นมือสองนะอันนี้มือสองจริง เสียอย่างเดียวเลยคือมันไม่ใช่ ลูกปืนเดิมตัวเนี้ยเขาใส่ ลูกปืนแต่งมาแล้วแต่ก็ถือว่าจัดว่าคุ้มเพราะว่าเป็นลูกปืนแต่งของ KTF ลื่นกว่าเดิมเยอะ อันนี้เอามาเพื่อจะว่าเอามาทำคลิปให้ นานาดูว่า BF7 กับ IB7 เนี่ย body เท่ากัน spool กับฝาข้างเนี่ยสลับกันได้ไหม ก็เดี๋ยวรอดูครับ เป็นคลิป VS กันเองระหว่าง IB7 กับ BF7 ต้องมี2ตัวไหม หรือว่ามีตัวเดียวก็พอ แล้วหา spool ตื้นใส่ ซึ่งผมมองว่าถ้ามี2ตัวได้ก็มี2ตัวเลยครับ ไปกันแบบไวๆนะจะได้ไม่รอนาน ส่วนเซตนี้จะเป็นเซตที่น้าเขาฝากหิ้ว อ่ะน้าลองดูครับเนี่ยสภาพรอกมือสองนี่คือรอกมือสองนะครับ Revo MGX นี่รอกมือสองนะครับ MGX นี่คือโอ้โหเจ้าพ่อเจ้าแม่ลื่นอยู่แล้วครับ หาจากไหนดีครับมือสองสภาพนี้ ตัวนี้มาแบบไม่มีกล่อง เดี๋ยว ห่อไว้ก่อน <laughs> อ๋อจาระบี iOS ที่นู่น750ครับผมรับที่อยู่750น้ำมัน iOS 02 Pro ก็เท่ากันครับ 3,300 เยน750เท่ากันทั้งคู่ครับ อันนี้ซื้อมาใช้เองมีนาเขาฝากคนหนึ่งด้วยผมลืมต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวว่าจะ inbox ไปบอกนะเขาว่าผมลืมจาระบีนะ LTZ สภาพดีเสียดายที่ไม่มีกล่องกับไม่มีตัว spool ตื้นเป็นอะไร ดูเอาครับสภาพมือสอง อันเนี้ยมันเป็น คราบออกไซด์อ่ะเอายาสีฟันแต้มๆเอาผ้าเช็ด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 เงาปิ๊งเหมือนเดิมครับส่วนตรงอื่นก็เนี่ยครับรอกมือสองที่เวลาผมไปเดินหา อัลเดบารัน MG ตัวนี้เป็นรอบ5ครับขวา อ่ะน้าดูเอาแล้วกัน ว่า เนี่ยแหละครับ รอกมือสอง ที่ผมบอกว่ามือสองสภาพนางฟ้าเป็นยังไง เป็นแบบนี้ครับ สภาพดีเวอร์อะ ครบๆเลย ที่สำคัญแถม สุด เบรกก็ยังตึบ มีอย่างเดียวแหละที่คนใช้ AD09 น่าจะรู้ก็คือ knob ต่อให้สภาพดีแค่ไหน <laughs> เก็บไว้นานๆก็เหนียวครับ แถมได้ซองชิมาโน่มาด้วย นางฟ้าไหมล่ะ ขีดสุดของความหายากครับ Abugarcia Revo Disc 6 ไม่มีผลิตแล้วนะ อันเนี้ย พูดกันตรงๆนะครับ มันคือมือหนึ่งคาสต็อกอยู่ในร้าน แต่ขายในราคามือสอง อันนี้ไม่ต้องจีบนะครับ มีทุกตัวมีเจ้าของหมดแล้ว ดีสนี่เป็นอะไรที่ ผมก็ได้ซ้ายมาตัวหนึ่งนะ แต่ผมไม่เอามาทำคลิปนะครับ บอกเลยว่าดีสทุกตัวที่มีดิส6ดิส8ผมไม่เอามาทำคลิปเลย ไม่อยากให้น้าเกิดอารมณ์อยากได้แล้วไปตามหามันหายากแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ผลิตแล้ว ดิส8เนี่ยหาได้มือหนึ่งเลย มือหนึ่งจริงๆเลยก็คือที่เกาหลีต้องสั่ง ดิส6ผมก็ได้สภาพนี้มา แต่เป็นหมุนซ้าย มือสองที่เป็นมือสองสภาพมือหนึ่งค้างสต็อกเขาโละออก เนี่ยครับผมถึงบอกว่าเวลาผมไปเดินน่ะผมก็จะพยายามหาร้านที่มัน สภาพดีๆหน่อยราคามือสอง อ่ะอันนี้เป็นของนาอีกเจ้าหนึ่งเหมือนกัน SLC IB7 อันนี้ก็มือสองครับ อ่ะ ก็คือมือสองสภาพโละอะครับนะก็ดูเอาละกัน <laughs> SLC IB เนี่ยผมจริงผมก็อยากได้นะแต่มันเสียอย่างเดียวคือ ผมติดกับการใช้รอกที่มันมีคลิกเสียงปลาลากไปซะแล้วอะ สตาร์เป็นคาร์บอนแขนเป็นคาร์บอน SLC เขาเบาครับ สวย ก่อนนะ ออกด้านข้างก่อนนี่เลยให้นาเขาดูด้วย มือสองครับแต่อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบเพจ เปลี่ยนสีหรือว่าน็อตแต่งอีกตัวหนึ่งที่เขามีมาให้ก็ไปสภาพนี้หมดแล้วครับ เหมือน ซื้อมือหนึ่ง ในราคามือสอง ผมเข้าใจนะบางท่านก็คงอยากฝากแต่อาจจะติดปัญหาเรื่องงบประมาณหรือว่าอะไรอันนั้นก็ ผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาให้ยังไงนะ อันนี้ก็เป็นมือหนึ่งโละครับแต่ได้ในราคายิ่งกว่ามือสองเลยครับ Revo NGX ไม่ดึงออกมานะผมขี้เกียจมานั่งหมุนไล่ให้มันเข้าพอดีล็อก นะที่ใช้งานกันอยู่หรือว่ามีอยู่ก็จะเข้าใจนะครับว่าเขาน่าใช้ขนาดไหน ตัวนี้นะเขาฝากเบอร์ 3,000 หมดไปละ1เจ้า เนี่ยครับรอกมือสองสภาพมือหนึ่ง ก็หลายๆตัวก็ อันนี้มือหนึ่ง นะที่ บอกอเมซอนฝากเอาไว้ให้ลูกค้าใช้ อ๋อเอานี้ให้ดูดีกว่า Stradic เบอร์ 4,000 มือสอง 2,700 บาท ครับน้าได้ยินไม่ผิดครับ 2,700 บาทสภาพดีนะสภาพดีเลยแล้วที่สำคัญคือเป็น Stradic ราคาแบบนี้คิดไม่นานเลยครับผมบอกน้าเข้าไปนะครับ 2,700 นะเขาก็ตอบมาสั้นๆง่ายๆครับเอามาครับนะ ก็ตามนี้ครับ อย่างที่นานาเห็น ส่วน เรื่อง ผมจะมีกลับไปทีนึงก็ตอนเดือนหน้าช่วงตุลาช่วงนั้นอาจจะไม่ได้เปิดรับแล้วนะครับอาจจะไม่เปิดจริงๆครับเพราะว่า ติดพาเพื่อนลูกสาวเที่ยวด้วยก็ขับรถตะลอนไปเรื่อย ก็คงไล่ตั้งแต่เกียวโตวนขึ้นไปทางอากิตะ แล้วอาจจะวนวกกลับมาทางโอซาก้าเที่ยวเป็นวงกลมครับคือช่วงนั้นอาจจะเที่ยวอย่างเดียวจริงๆเจอร้านมือสองก็อาจจะแวะเข้าไปซื้อของตัวเองอย่างเดียวล้วนๆแล้วก็ทิ้งไว้ที่บ้านที่ญี่ปุ่น ก็อยากให้น้าเข้าใจครับผมรับหิ้วจริงผมรู้ว่าน้าบางท่านอาจจะแบบ กังวลกลัวเฮ้ยโอนไปนะเต้นโกงหรือเปล่าผมไม่ได้จะอะไรนะครับ โอนไปเถอะถ้าน้าอยากฝากผมหิ้วอ่ะผมเจอของโอนเต็มผมซื้อให้น้านั่งรออยู่ที่บ้านกลับถึงไทยผมส่งเคอรี่ให้เคอรี่บ้านผมค่อนข้างขยันครับวันเดียวถึงส่วนใหญ่ที่ส่งให้น้าที่ฝากหิ้วกันนะ วันเดียวถึงจริงๆครับวันเดียวถึงเลยรอไม่นานมันมีอีกหลายตัวมากที่น้าเขาฝากหิ้วกันมาแต่ผมไม่อยากให้ดูอ่ะให้ดูดีกว่าแต่ผมไม่บอกราคานะ เลยว่าทีม Z105 ยังมีกล่องด้วยนางฟ้าจัดอะอเดบารัน ตัวนี้ไม่มีซอง แต่สวย นางฟ้าจริงๆครับนะ รอกทุกตัวที่ผมหาให้คือหาให้แบบสภาพนางฟ้าจริงๆอาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่ต้องถามว่าสภาพแบบนี้มือสองอ่ะ มันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับมันเป็นอาจจะเป็นข้อดีส่วนหนึ่งของฝั่งคันโตที่ผมอยู่ร้านอุปกรณ์มือสองส่วนใหญ่สภาพดีทั้งนั้นมีตัวนี้แหละที่แบบ สภาพขี้เหร่สุดที่เขาฝากหิ้วมาฝาข้างมันมีรอยนอกนั้นก็คือ ยังลื่นโหแล้วบอกตรงๆนะทีมแซดหน้ายักษ์เนี่ย เป็นรอกที่ตี skipping โคตรดีถ้าน้าเคยดูช่องใน TikTok หรือใน YouTube ญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เขา ตี skipping เทพๆอ่ะหันหลังตีตะแคงข้างตีทำแบบท่าเหมือนสะบัดดาบตีตัวนี้เลยครับ ตี skipping โคตรดีเอามา pitching รอกก็โคตรดีครับแค่ทอยเหยื่อ เป็นรอกที่ตีเหยื่อเบาดีจัดๆตัวหนึ่งเลยนะครับผมไม่ได้ป้ายยานะผมพูดจริงๆนะหาได้หาเก็บไว้สักตัวเถอะครับสำหรับน้าสาย street ปลาช่อน แล้วหมุนซ้ายมันอาจจะไม่ชินมือนะเท่าไหร่แต่พอเวลามันใช้จริงๆเนี่ยกดปั๊บสะบัด โคตรใช้ดีครับผมยังมีเก็บไว้ตัวหนึ่งเลย ก็ตามนี้นะครับเท่าที่เห็น ก็อยากจะให้นะเข้าใจส่วนนะบางท่านที่แบบอยากฝากดูเหยื่อหรือว่าฝากดูคันอย่างเงี้ยคันผมขอเลี่ยงดีกว่านะครับนะเพราะว่าผมพูดตรงๆเลย คันน่ะเวลาเอากระบอกซูมไปอ่ะ ผมก็มีอารมณ์อยากซื้อคันกลับมาเก็บไว้ทิ้งที่ไทยเหมือนกันมันก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละครับก็ต้องใส่กระบอกซูมมาแล้วก็บอกซูมของพาโน่ที่ผมมีรุ่นเก่าเนี่ย มันเป็นกระบอกแบบ จะเรียกว่าอะไรดีกระบอกอลูมิเนียมก็ได้แหละแต่คือเนื้อมันเป็น ผมสามารถมั่นใจในการโหลดใต้เครื่องกลับมาว่าคันมันไม่หักแต่สามารถใส่ได้เต็มที่ก็ไม่เกิน4คัน มากกว่านั้นอ่ะมันก็อาจจะกระทบกระทั่งไม่หักหรอกครับแต่มันเป็นรอย แล้วเวลาฝากหิ้วคันใครอ่ะยิ่งถ้าแบบมีซองด้วยก็โอเคครับ เอาเป็นว่าผมไม่รับฝากหิ้วคันแล้วดีกว่า ไม่อยากมีปัญหาในการขนส่ง โหลดใต้เครื่องกลับมาไม่มีปัญหาหรอกครับแต่เวลาขนส่งในไทยไปเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆผมหาที่ส่งได้ครับเคอรี่แถวบ้านผมรับส่งที่ระยะความยาวสุด2 เมตรกว่าๆ2 เมตร 30คันยาวแค่ไหนก็ส่งได้ครับ7 ฟุตอะไรอย่างเงี้ยส่งสบายๆ แต่ไม่อยากให้มันมีปัญหาคาใจเกิดส่งไปแล้วมันแจ็คพอตหักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายครับผมส่งไปดี หรือน้าจะคิดแบบเฮ้ยน้าเต้นส่งคันหักมาให้มัน อาจจะอยากให้เข้าใจนะครับมันเป็นปัญหา สองฝ่ายจริงๆมันไม่สามารถสรุปได้ง่ายๆ ก็ตามนี้ครับกับการหิ้วของกลับมารอบนี้ส่วน พวกนี้ เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนครับ SLX DC น้องเล็ก แต่พอดีหนูเก๋าอ่ะ ขอลองปะทะกับพี่ใหญ่ Antares DC MD XG ว่า งบประมาณมีเท่านี้ ไม่จำงบประมาณจำกัดอยากได้เท่านี้แต่ผมอยากเป็นวัยรุ่น DC อะครับนะผมอยากวีด ตัวเนี้ยน่าสนสุดแล้วครับ เป็นน้องเล็กที่ผมบอกเลยว่า หมัดเขาหนักขึ้นไปชกกับรุ่นพี่ได้สบายๆเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอเจอกันกับคลิป Unbox and Mini Review กับ2ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมทำคลิป VS แยกให้ต่างหากอีกทีหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ก็ตามที่คุยมาครับอย่างที่บอกไป รอบหน้าจะฝากหิ้วไหมก็คงไม่ได้ฝากครับก็คงต้องรอกันอีกยาวๆเลยซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงไหนอาจจะเป็นอีกทีนึงก็คือช่วงใกล้ๆปีใหม่เลย ธันวาเพราะช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยผมพูดเต็มปากครับผมไม่รับหิ้วแน่นอนอยากเที่ยวครับขับรถไปเรื่อยๆวนเป็นวงกลม คันโตคันไซ แล้วก็ถ้าเจอร้านอุปกรณ์มือสองเดี๋ยวผมถ่ายยั่วแต่ผมไม่หิ้ว <laughs> ซื้อเองครับบอกเลยครับซื้อเองจะแวะไปช็อปใหญ่ของG-Crack ด้วยอยากไปหาคัน G-Crack รุ่นเก่าๆที่ยังพอหาได้ที่ช็อปใหญ่เขาเอามารีวิวให้นานาดู ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมมารับฟังผมบ่นเล่นนะครับก็ถือซะว่ามาคุยกันเรื่องรายละเอียดการหิ้วรอก รับหิ้วฝากหิ้วยังไง ก็ตามที่บอกไปแล้วครับส่วนคลิปนี้ก็ นานาที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยครับมีอะไรเอามารีวิวให้น้าดูอีกเยอะเลยอะไรออกใหม่ผมจะพยายามหามาให้ดู ก็ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ลาไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า กับ Unbox and Mini Review ทั้ง2ตัวนี้จะเป็นยังไงรอชมกันครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ